รังสิมันต์ โรมเสียงแข็งท้ากลับเดือดให้ชาดาแฉคนอยู่เบื้องหลังสนับสนุนแก๊งทะลุวัง เผยแพร่ 16 กุมภาพันธ์ 2024 18:39 น.รังสิมันต์ โรมเสียงแข็งท้ากลับเดือดให้ชาดาแฉคนอยู่เบื้องหลังสนับสนุนแก๊งทะลุวัง นายรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มภาคีราชภัฏนำโดยเต้อาชีวะเรียกร้องให้สอบจริยธรรมว่าทำผิดข้อบังคับสภาหรือไม่ภายหลังนำภาพของกลุ่มมาอภิปรายในยันติมาตรการอารักขาขบวนเสด็จว่าตนยินดีแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าผู้ร้องไม่ได้มีสิทธิ์แค่ร้องผู้อื่นแต่ต้องรับผิดชอบในคำร้องเช่นเดียวกันและยืนยันว่าตนไม่ได้ตัดต่อภาพใดๆและการนำภาพขึ้นที่ประชุมสภาก็ผ่านคณะกรรมการในการพิจารณาและอนุมัติโดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมอยู่แล้วซึ่งถ้าเราไปดูกฎหมายก็ไม่ได้บังคับมาถึงการทำหน้าที่ในสภาเพราะการทำหน้าที่ในสภาได้รับการยกเว้นซึ่งตนไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องอะไรถ้าจะร้องก็ร้องได้ตนยินดีแต่อย่าลืมว่าผู้ร้องก็จะมีภาระหน้าที่ทางกฎหมายเช่นเดียวว่าการยืนยันว่าตนทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นปรากฏตามข้อมูลโดยที่ไม่ได้ตัดต่อหรือปลอมแปลง ส่วนที่กลุ่มภาคีนำภาพการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสมัยเป็นนักศึกษาในช่วงการชุมนุมเมื่อปี 57 และกล่าวว่าใช้ความรุนแรงเหมือนกันนายรังสิมันต์กล่าวว่าวันนั้นเป็นวันที่กลุ่มนิสิตนักศึกษาตกกันว่ามีการชุมนุมด้านหน้าหอศิลปทันแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งเราตั้งใจว่าจะชุมนุมเพียงแค่ 15 นาทีโดยจะไม่พูดอะไรเลยและหลังจาก 15 นาทีจะพูดอะไรก็ได้ที่สะท้อนจิตใจของพวกเราตนมั่นใจว่าการชุมนุมในตอนนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบหรือขัดขวางการจราจรแต่ไม่มีใครเดือดร้อนทั้งสิ้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 18 นาฬิกามีการเข้า สลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มผู้ที่ไปชุมนุมในเวลานั้นส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษา หนึ่งในคนที่ผมรู้จักผมยังจำภาพได้ตอนนั้นเขาคิดว่าการชุมนุมทำได้ตามกฎหมายและการจับกุมเป็นการกระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะภาพที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆเขาก็โดนจับและเขาก็ปฏิบัติตามที่เขาเชื่อว่าเจ้าหน้าที่กระทำโดยไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทหารอวดำวสื่อสารทุบไปที่มือเพื่อให้เขาปล่อยไม้ที่ก่อเอาไว้เขาไม่ได้ไปทำอะไรใครนายรังสิมันต์ กล่าว นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่าปกติถ้าเราเห็นว่าการกระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายเราสามารถป้องกันตนเองได้ ดังนั้นถ้าหากไปดูภาพวิดีโอทั้งหมดจะพบว่าตนก็เกาะแขนกับเพื่อนๆและพยายามเดินไปช่วยไม่ได้ไปทำร้ายหรือลงมือเราแค่ต้องการไปหาเพื่อนที่ถูกจับไปแล้ว ผมคิดว่าได้ไม่น่าอายมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนชกมาที่เป้ากางเกงของผมเพื่อให้ผมเกิดอาการจุกยอมจำนงและถูกจับไปถ้าไปดูคลิปทั้งหมดผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยและไม่คิดจะทำด้วยเพราะก็คงสู้ไม่ได้แต่ภาพคือผมต้องปกป้องตัวเองผมคิดว่ามีสิทธิ์ในการปกป้องเนื้อตัวร่างกายนายรังสิมันต์ กล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกว่าการกระทำครั้งนั้นไม่ได้นำไปสู่การตัดสินจำคุก ดังนั้นเหตุการณ์ในวันนั้นจบไปแล้วและพิสูจน์ได้ว่าประชาชนถูกรังแกตนเป็นคนที่ปกป้องประชาธิปไตยเพื่อพวกเราทุกคน ดังนั้นคนที่ทำรัฐประหารต่างหากที่ทำผิดกฎหมายไม่อย่างนั้นคงไม่นิรโทษกรรมตนเอง เมื่อถามว่าที่นายรังสิมันต์และสสพรรคก้าวไกลถ่ายภาพรวมกับกลุ่มทะลุวังด้วยนายรังสิมันต์กล่าวว่าขณะนั้นตนอยู่ในคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรถ้ากรรมาธิการไม่ละงอพื้นที่ตนคิดว่าจะทำหน้าที่ในการปกป้องสิทธิมนุษยชนได้อย่างไรซึ่งเป็นหมวกที่ตนต้องทำหน้าที่โดยไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งก่อนซึ่งสามารถลงพื้นที่และนำข้อมูลกลับมาได้ นอกจากนี้นายรังสิมันต์ยังกล่าวว่าการที่ไปร่วมชุมนุมไม่ได้หมายความว่าตนเป็นท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้หมายความว่าม็อบนี้จะเกิดขึ้นได้เพราะตนและกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวก็ไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆโดยน้องๆนักศึกษาก็ยังต่อสู้คดีกันอยู่แต่ในทางตรงข้ามตนก็ไม่แน่ใจว่าสปปส.ที่ไปทำร้ายร่างกายประชาชนกลางเมืองมัวจนถึงวันนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีอะไรแล้วบ้าง เมื่อถามย้ำว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่นายรังสิมันต์ปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังวันที่ตนชุมนุมทางการเมืองก็ยืนยันว่าไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังและในวันที่ตนเป็นนักการเมืองก็ไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลังใครยืนยันว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ในยุคนี้เขาไม่ยอมให้ใครไปอยู่เบื้องหลัง เมื่อถามว่านายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเปิดบัญชีผู้หนุนหลังม็อบเยาวชนซึ่งอาจมีผู้ช่วยสสเกี่ยวข้องด้วยนายรังสิมันต์ระบุว่าเปิดเลยครับตอนที่นายชาดาเดินมาหาตนในห้องประชุมสภาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลงว่าตนไม่แฟร์พวกเราเองสสพรรคก้าวไกลเรียกร้องให้เปิดบัญชีออกมาเลย พวกเราก็อยากรู้เหมือนกันอยู่กับข้อกล่าวหาที่ผ่านมาอยู่กับข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยและจินตนาการไปเองทุกวัน เราก็อยากดูเหมือนกัน ไอ้ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ทำบัญชีผู้มีอิทธิพลเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครบ้างที่เป็นผู้มีอิทธิพลในเมื่อท่านมีข้อมูลต่างๆท่านเปิดเลยครับจะได้ใช้กฎหมายในการแก้ปัญหาผมขอแวะมาที่ผู้มีอิทธิพลแป๊บหนึ่งผมก็อยากจะรู้ว่าบัญชีผู้มีอิทธิพลสุดท้ายมันมีรายละเอียดอย่างไรสุดท้ายที่อุทัยธานีใครเป็นผู้มีอิทธิพลชื่อขึ้นต้นชอหรือไม่หรือไม่มีผู้มีอิทธิพลก็อยากจะทราบดังนั้นคิดว่าอยู่บนข้อเท็จจริงดีกว่าไหมครับนายรังสิมันต์ กล่าว นายรังสิมันต์ย้ำว่าอย่าใช้คำว่าผมมีข้อมูลนั้นข้อมูลนี้วันนี้นายชาดาเป็นรัฐมนตรีแล้วอาจลืมตัวไปต้องใจเย็นใจเย็นต้องตอบคำถามสังคมตนเป็นนักการเมืองที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็มีสิทธิ์จะถามนายชาดาก็มีสิทธิ์ตอบถ้าไม่เปิดเผยข้อมูลออกมาอาจมีความผิด เมื่อถามว่านายชาดาจะพูดคุยในกรรมาธิการเท่านั้นจะเรียกมาชี้แจงหรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าถ้าจะมากรรมาธิการตนยินดีโดยวันที่ 29 กุมภาพันธ์น่าจะมีการประชุมในเรื่องนี้ ท่านชาดาอาจจะใช้อารมณ์มากไปหน่อยน่าจะใช้โอกาสสภาในการนำเสนอว่าถ้าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องขบวนเสด็จจะมีการเสนออะไรนายรังสิมันต์ กล่าว